คนที่ว่าตัวเองดวงไม่ดี นอกจากขาดความเชื่อมั่นในตนเองแล้ว ยังเท่ากับแช่งตัวเองอีกด้วย ควรคิดอยู่เสมอว่า ดวงดี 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 เพราะได้คิดดี พูดดี ทำดีแล้ว การเรียนธรรมะ การปฏิบัติธรรมะ ถ้ายึดหลักธรรมชาติแล้ว ทุกศาสนาจะลงเอยในจุดเดียวกันหมด คัมภีร์พระธรรมอยู่ที่ไหน อยู่ที่กายกับใจ ศึกษาธรรมะ อย่าไปศึกษาไกลตัว แม้แต่พระพุทธเจ้าก็สอนให้พิจารณาความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย เรียนธรรมะ ปฏิบัติธรรมะ เป็นหลักสูตรรักษาใจ วิชาแพทย์เป็นหลักสูตรสำหรับรักษาร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจทั้งสองอย่างแล้วสบาย การทำอะไรเป็นเวลาตรงไปตรงมา มันเป็นการสร้างสัจจะบารมี ถ้าใครมีสัจจะความจริงใจ มีสัจจะบารมี ใกล้ต่อการตรัสรู้ ถ้าขาดสัจจะความจริงใจแล้วยังห่าง